ทุกคนคุ้นกับรหัสนี้ไหมครับ พีฟคุงขีด เอ็กซ์ ดี มันคือรหัสที่กูโดนแฮ็กไปเว้ยคนดู แต่ตอนนี้กูกลับ comeback มาแล้ว สุดยอดเลยจริงๆ หลังจากที่รหัสเอ่อก่อนที่จะเป็นพีฟคุงอ่ะ คือผมเล่นรหัสที่มีชื่อว่าอากุมะขีดโทรี่มาครับผม หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นรหัสอาคาอิตัว ตอนนี้แม่งโดนแบนไปแล้ว กลายเป็นรหัสนี้มันยังอยู่นะครับผม แล้วอยู่ๆแบบว่าผมก็แบบสะกิดใจอ่ะ ไปเช็คดูหน่อยดีกว่าว่ารหัสนี้มันเป็นยังไงบ้าง มันโดนแบนไปหรือเปล่าอ๋อก็เช็คไปเรื่อยๆนะครับผม รหัสนี้มันยังไม่โดนแบนว่ะ ผมก็เลยแบบว่าตามหาคนนะครับผมที่เขาคิดว่าคิดว่าน่าจะเอารหัสผมไปอ่ะ หรือว่าแบบน่าจะเกี่ยวข้องกับรหัสผม ผมก็ถามคนไปเรื่อยๆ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 นะครับผมจนเจอคนที่เขาแบบว่ามีรหัสผมอยู่ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคนนี้เขาไปรับซื้อมาอีกทีนึง คนนี้เขาอยู่เวียดนามนะครับผม เออเขาไปกวาดซื้อรหัสมาเว้ย ซึ่งแม่งซื้อแบบสามต่อเลยเว้ย เออ รหัสกูแม่งซื้อแบบสามต่อเลยเว้ยเด้แม่งคนเข้ารหัสกูแม่งอย่างกับเป็นแบบเซเว่นอีเลฟเว่นเลยทีเดียวเชียว โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราก็จะแบบ comeback กับรหัสนี้ แล้ว say goodbye กับอาคาอิตู bye bye อาคาอิตูแม่งโดนแบนไปแล้วนะครับผม ถามว่าเหตุผลโดนแบนนะครับผมมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมเติม Robux เถื่อนนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเติม Robux ตามเว็บนะครับผม เออนั่นแหละ เหตุผลที่เราจะโดนได้นะครับแต่ว่ารหัสนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่โดนนะครับผมอาจจะไม่ได้เติมมาแบบเป็นปีนะครับ เพราะตอนนั้นช่วงที่กูเงินหมดพอดีนะครับคนดู แล้วพอแบบว่ามันโดนแฮ็กไปอีกกลายเป็นไม่มีใครเติมในรหัสในนี้เลย แบบไม่มีใครเติมไม่มีใครยุ่งเลยคนดู Roblox มันก็เลยแบบว่าไม่แบนนะครับ เออ ก็ ก็ ก็ดีแล้วล่ะ ไม่งั้นกูก็คงไม่มีรหัสอะไรเล่นแล้วนะครับผม แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มีคนช่วยเหลือผมนะครับผมเป็นคนไทยเนี่ยแหละนะครับ แล้วเขาเอารหัสผมเนี่ยมาแบบเอากลุ่มเอากลุ่มของผมอะมาขายต่อนะครับผม แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเออรู้ต้นตอว่ามันมาจากไหนอะไรนะครับ เขาก็เป็นคนแบบช่วยผมก็ขอบคุณด้วย แต่ว่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องพูดชื่อนะครับผม เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราก็จะมาลองผจญภัยกับรหัสนี้กันหน่อยคิดถึงเหลือเกินนะครับผม ไม่ได้เล่นมาประมาณสามสัปดาห์ let's go
เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือจะเป็นการเติมแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาท และยังบริการกด game pass rate เจ็ด มีอะไร map อะไรบ้างขึ้นมา เอามา All Star Blox Fruits King Legacy หากใครสนใจดูเว็บ Lawa Bux ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน
เอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของรหัสของผมนะครับ ว่าทำไมถึงได้คืนมาได้เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นแบบละเอียดที่ไม่ยิบนะครับผม ก็นะครับถามว่าได้คืนมาได้อย่างไรนะครับผมคือบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมไอ้คือไอ้รหัสเนี้ยมันจะมีกลุ่มของกลุ่มหนึ่งอยู่เป็นกลุ่ม AKUMATORI กรุ๊ปนะครับผมซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยมันโดนโอนให้ไปอีกคนนึงก็คือไอ้คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของผมนะครับผมใช้ว่าเป็นกลุ่มของผมแล้วกันนะกลุ่มเก่าของผมอ่ะเออไอคนเนี้ยมันเป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่ผมก็เลยลองเข้าไปส่องโปรไฟล์แล้วเขาก็ทิ้งแบบทิ้งพวกเฟซทิ้งพวกอะไรนู่นนี่นั่นตอนแรกผมพยายามติดต่อนะอันนี้คือแบบสัปดาห์แรกเลยนะวันแรกเลยที่กูรู้ว่ากูโดนแฮ็ก คือผมแบบเข้าไปดูอะไรอย่างนี้นะครับผมพอเข้าไปดูเสร็จปุ๊บอ่ะเขาก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ทักอะไรไม่ได้รับ add เพื่อนน่าจะเป็นเฟซที่สองอะไรของเขาด้วยนะครับผมโอเคหลังจากที่เขาไม่ตอบนะครับผมกูก็ปล่อยวางแล้วกูก็มาเล่นรหัสอาคาอิตู่แทน รหัสอาคาอิตู่ก็เติมไปเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วถ้าถามว่าทำไมมันถึงมีอะไรมาสะกิดต่อมกูทำไมกูถึงอยู่ๆมาเอาพีบคุงกลับคืนมานั่นก็คือไอ้รหัสไอ้ไคตู่แม่งโดนแบนไงแล้วกูไม่มีอะไรเล่นแล้วกูก็นั่งเสียใจมากกู so sad สัสๆหลังจากนั้นนะผมก็กลับไปทักไอ้คนที่มันเป็นหัวหน้ากลุ่ม AKUMATORI กรุ๊ปอีกทีนึงนะครับผมก็กลับไปทักเสร็จปุ๊บรอบนี้เขาตอบเว้ยคนดูคือกลายเป็นแบบว่าเขาตอบกูดีใจมากพอเขาตอบเสร็จปุ๊บใช่ป่ะครับผมผมก็บอกว่าเออผมขอรหัสคืนได้บอคุณคุณไม่ on มาตั้งสาม week แล้วอ่ะสามสัปดาห์ผมขอรหัสคืนเถอะในเมื่อคุณไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อยอดไปเป็นที่ทำมาหากิน หลังจากนั้นนะครับผมเขาก็เลยบอกว่ารหัสรหัสอะไรวะกูไม่เคยโดนกูไม่เคยแฮกใครนะเว้ยแบบอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่เอาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเขาซื้อมานะครับผมซื้อมาจากคนบางคนเว้ยคนดูผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่าคนที่คนที่เขาไปซื้อมานะครับผมเป็นคนที่ช่วยผมนั่นเองเออ เขาบอกเขาซื้อมาจากคนที่ช่วยผมเออเขาซื้อมาจากคนนี้ ซึ่งคนนี้ เขาก็แบบว่าเหมือนเอาตรงๆผมอ่ะเคยรู้จักกับเขาอยู่ชั่วคราวแป๊บเดียวเคยรู้จักกับเขาอยู่ตอนแรกผมอึ้งเลยนะเอ้าคนรู้จักแฮกรหัสกูเออเฮ้ยคนรู้จักแฮกรหัสกูเฮ้ยเสียใจว่ะทำงี้เลยเหรอเขาผมทักผมทักไปผมขอรหัสคืนได้ไหมพี่ในเมื่อพี่ไม่เล่นผมขอรหัสคืนได้บอเขาก็บอกว่ารหัสรหัสอีหยังวะเขาก็เป็นงงเหมือนกับคนแรกที่กูทักไปเลยเป็นงงเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเชเชเชโปนั่นแหละเขาก็เป็นงงนะครับผมหลังจากนั้นผมก็พยายามอธิบายว่าเออรหัสนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยรหัสนี้แล้วผมก็อธิบายว่าก็คุณขายกลุ่มให้คนนี้ไม่ใช่หรอคุณขายกลุ่มมากเขาก็บอกว่าอ๋อกลุ่มนี้ผมไปซื้อมาอีกทีนึง ฮะ รหัสกูมันขายไวเนาะขายไวออกไวมากเลยอะซื้อมาอีกทีนึงนะครับผมก็หลังจากที่ผมรู้อย่างนั้นผมก็คิดว่ากูไม่น่าจะได้คืนแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยผมมี contact อยู่คุณจะเอา contact ไหม contact ที่ผมไปซื้อมาอีกทีนึงได้ได้ครับผมได้ได้เอา contact มาเลยครับผมแต่เขาเป็นคนเวียดนามนะ อ้าวเป็นคนเวียดนามเหรอ แล้วแล้วแล้วกูจะคุยได้ยังไงอ่ะแล้วจากนั้นนะครับผมเขาก็เลยแบบว่าเสนอตัวมาช่วยนะครับผมหลังจากที่เขาแบบว่าเฮ้ยคุณเป็นยูทูบเบอร์นี่แล้วว่าผมผมจำคุณได้แล้วผมจำคุณได้แล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราเคยรู้จักกันเคยคุยกันอยู่นะครับผมหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าได้ได้มาเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมเป็นแบบว่าล่ามแปลภาษาให้อะไรประมาณนั้นคนดูหลังจากนั้นนะครับผมผมก็เหมือนแบบว่าได้คุยกับเวียดนามโดยผ่านคนไทยที่รู้จักกับผมก็คือคนเนี้ยแล้วเขาก็แบบว่ายื่นตัวมาช่วยนะครับผมก็ขอบคุณเขามากๆเลยนะครับผมเขาก็เป็นคอยแบบว่าสื่อกลางให้กับผมระหว่างไอ้เวียดนามคนนั้นนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เวียดนามคนเนี้ยมันไม่ได้เป็นคนแฮ็กรหัสนะครับผมมันเป็นคนที่แบบว่าไปซื้อต่อมาอีกทีนึงเว้ยโอ้โหซื้อสามต่อเลยเหรอไอ้น้อง ซื้อเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอแต่ว่าไอ้คนเวียดนามคนนี้นะครับผมเขาบอกว่าเออคือผมอ่ะไปเหมาเหมามาเออไปซื้อมานะครับผมและโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยคือรหัสอยู่กับคนเวียดนามคนนี้ครับแล้วคนเวียดนามคนนี้นะครับผมก็ยังสนิทกับคนที่ผมรู้จักด้วยนะครับผมคนที่ขายกลุ่มนะครับคือแบบเขายังสนิทกันด้วยผมรู้สึกแบบมีหวังมากๆเลยนะครับที่จะได้รหัสกลับคืนมาและจากนั้นนะผมวันต่อมานะครับ ผมกับเขาก็ได้คุยกันอีกรอบนึงว่าเออคนเวียดนามจะเอายังแบบว่ายังไงบ้าง เออต้องจ่ายอะไรหรือเปล่า ตอนแรกนะครับผมคนเวียดนามเขาก็ให้รหัสมาเลยนะครับรหัสที่ผูกกับแอปนะครับผมเออให้ละให้มาเลยแล้วพอผมเข้ารหัสไปปุ๊บผมตั้งใจที่จะแบบเปลี่ยนอีเมลเลยแล้วเขาก็บอกว่าคุณจ่ายตังมาแล้วกันผมไม่บอกแล้วกันว่าจำนวนตังเท่าไหร่นะครับผมเขาบอกว่าจ่ายตังมานะครับถ้าจ่ายตังมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาจะให้พินนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะจ่ายเท่าไหร่ดีอ๋อพอเห็นจำนวนเงินก็ได้อยู่ก็โอเคก็โอเคจ่ายก็ได้จ่ายก็ได้พอจ่ายเสร็จปุ๊บนะครับผมมันให้พินมานะครับแต่มันให้แบบให้แค่สองตัวหน้าให้ตายเถอะให้สองตัวหน้าอย่างนั้นเหรอนี่หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเออเหมือนตั้งใจที่อยากจะ ให้อยากจะให้เราจ่ายเพิ่มอ่ะเออแต่จ่ายเป็นของ Robux ได้ไหมขอเป็น Robux นะไอ้น้องถ้าจ่ายเพิ่มฉันจะให้พินแบบครบสูตรแล้วต่อมานะครับผมคนที่เขาเหมือนแบบว่าเออคุณไม่ต้องจ่ายหรอกคุณเดารหัสไปเลยคุณรู้สองตัวแต่กลายเป็นกูเดาไม่ถูกแถมพินแม่งก็ล็อกอีกกลายเป็นนะครับผมผมก็กลายเป็นไปจ่ายอีกรอบนึงนะครับพอจ่ายอีกรอบนึงเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็ให้พินมาพร้อมกับไอ้รหัสที่ไว้ผูกกับแอปด้วยนะครับผมกลายเป็นกูก็ได้รหัสกลับคืนมาแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดึงคืนได้อีกหรือเปล่านะครับผมแต่ผมมาปุ๊บแล้วผมก็ผูกกับแอปผูกกับอีเมลเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยหมดเลยซึ่งมั่นใจอยู่พอสมควรว่าจะโดนดึงยากอยู่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับการโดนแฮ็กนะครับใครที่แบบว่าไม่อยากโดนแฮ็กนะครับผมก็อย่าลืมที่จะล้างคุกกี้แล้วก็มาเล่นแบบเป็นตัวโปรแกรมของ Roblox แทนนะครับผมถ้าเล่นผ่านเว็บมันจะมีคุกกี้นะครับมันโดนแฮ็กผ่านคุกกี้ได้คนเวียดนามคนนั้นน่ะที่เขาให้รหัสผมมา เขาก็เตือนผมมาอย่างเงี้ยแหละแต่ก็ยังดีนะเออเขาแบบยังใจดีอยู่โชคดีที่มันไม่ได้เรียกแบบว่าเรียกหลายบาทขนาดนั้นนะครับผมยังโชคดีมากๆและแถมเขาก็ยังแนะนำวิธีการแก้อะไรนู่นนี่นั่นด้วยประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าจริงๆถามว่าผมรู้ไหมว่าใครแฮ็กเออไม่รู้ไม่รู้ว่าใครแฮ็กแบบฝีมือยอดเยี่ยมเลยไอ้น้องฝีมือเยี่ยมจริงๆเลยโอเคอย่างต่อมานะครับผมที่อยากจะมาคุยกับคนดูนั่นก็คือตอนนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่าโดนแบนไปแล้วแล้วก็มาเจอแบบว่าเฮ้ยมีคนปลดแบนเว้ยมีคนโดนปลดแบนขึ้นข้อความเหมือนกันเลย Account Delete แต่ว่าเขาโดนปลดแบนแสดงว่ากูอาจจะโดนปลดแบนเหมือนกัน ทุกคนทำความเข้าใจก่อนคนที่โดนปลดแบนนะครับผมอาจจะซื้อแบบ Robux โดยตรงซื้อ Robux แบบว่า gift card ไม่ก็แบบผูกบัตรเขาซื้อ Robux แท้คนดูถ้าถ้าคุณแบบว่าซื้อ Robux แบบตามเว็บอะไรพวกเนี้ยโดนครับ <laughs> ยังไงก็โดนครับคนดูผมเชื่อว่ายังไงก็โดนแล้วก็ไม่สามารถที่จะกู้กลับคืนมาด้วยได้ด้วยนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูนะต้องรอดูต่อไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ลองคาดหวังดูแล้วกันนะครับส่วนคนที่ได้คืนมานะครับก็อาจจะเป็นเพราะเขาเติม Robux แท้แล้วเขาก็มีใบเสร็จด้วยแล้วพอ Roblox ไปตรวจสอบจริงๆนะครับผมก็คืออ๋อโอเคนายเติมแท้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเอารหัสกลับคืนมาให้เอาจริงๆนะขึ้น account delete อะมันเอารหัสกลับคืนมาได้นะถ้ามึงยังทำถูกกฎอยู่ก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคนที่สงสัยว่าเออบางคนปลดแบนบางคนไม่โดนปลดแบนนะครับผมเออประมาณนั้นแล้วถ้าถามว่าเอ้ยผมเนี่ย ไม่ไม่ได้เติม Robux แบบ Robux ผ่านเว็บเลยนะแล้วผมโดนแบนผมควรที่จะทำยังไงดีก็อย่างแรกเลยนะครับผมแจ้ง Roblox Support เลยครับยังไงเราได้รหัสคืนมาอยู่แล้วครับผมเราใสซื่อบริสุทธิ์นะครับเราได้คืนมาอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปต้องกังไม่ต้องกังวลนะครับผมแล้วก็รอไม่นานด้วยประมาณวันสองวันก็ได้แล้วมั้งที่มันจะแบบว่าถึงวันสองวันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมเขาจะแจ้งไปเยอะดังนั้นข้อความมันเลยอาจจะแบบว่าต้องรอนานหน่อยนะครับผมก็ประมาณนั้นอย่าตื่นตกใจนะครับผมแล้วก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมเราแจ้งไปเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมเราแนบหลักฐานไปเลยครับผมมันคือเวลาเราส่งเสร็จปุ๊บอะมันจะมี Gmail นะครับผมแจ้งกลับมาว่า thank you ที่ติดต่ออะไรมานะครับผมเออขอบคุณมากที่ติดต่อมาคุณส่งอีเมลผ่านอันนั้นเลยนะครับผมกดเลื่อนมาด้านล่างนะครับผมแล้วก็กดส่งนะครับผมเออตอบกลับนะครับผมคุณก็ตอบกลับโดยการที่คุณเอาใบเสร็จที่คุณซื้อ Robux นะครับผมไม่ว่าจะผูกบัตรหรือว่าหน้า gift card นะครับผมคุณก็ถ่ายไปให้ดูเลยนะครับผมว่าเออคุณเติม Robux แท้จริงๆนะส่วนคนที่แบบว่าเติมแบบสลับนะครับผมเติมแบบเถื่อนบ้างเติมแบบแท้บ้างนะครับผมก็ก็ก็ลองดูนะครับลองคุณลองแคปหลักฐานไปดูแล้วกันนะครับผมบางทีอาจจะได้ก็ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมแต่ว่าไอ้รหัสของผมนะครับไอ้ไคตู่นะครับผมก็คือเติมแท้บ้างเติมเถื่อนบ้างนะครับผมก็แคปหลักฐานส่งมาแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมก็ขอให้ได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนได้รหัสกลับคืนมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเวลาที่เราซื้อ Robux มาเสร็จปุ๊บก็เก็บใบเสร็จให้มันดีๆนะครับใบเสร็จนี้สำคัญมากๆนะครับผมมันไม่ใช่ที่จะไว้ให้แลกให้คุณแลกข้าวได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้คุณแลกรหัสกลับคืนมาได้นั่นเองครับโอเคกูเหลืออะไรให้ทำอีกบ้างวะเนี่ยฮะ เหมือนแบบว่า comeback มาแบบเพิ่งตื่นเลยว่ะหลังจากที่หลับไหลไปประมาณตั้งสามสัปดาห์แฮะรหัสนี้แม่งก็มีของเยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ฟาร์มเว้ยผมเสียดายว่ะอย่างหนึ่งที่ผมได้จากไอ้รหัสอาคาอิตัวนั่นคือ Holiday Close เว้ยคนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันจะได้จากตรงเนี้ยโอ้โหไอ้รหัสนี้มันไม่มาทันอีเวนต์น่ะคืออีเวนต์มันจบไปแล้วรหัสนี้กูเพิ่งจะได้คืนเสียดายอย่างเลยและไอ้รหัสอาคาอิตูก็ดันโชคดีด้วยนะเออได้แม่งมาซึ่งรู้สึกว่าจะได้ยากอยู่นะแล้วก็ไอ้รหัสอาคาอิตูกูสาแลกผลมาเพียบเลยมีผลแบบโคตรเยอะเลยผลแร่ๆเลยนะมีแบบช่องเก็บผลน่ะตั้งสองผลเลยนะเว้ยแต่โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยอันนี้นะผมผมก็แต่งตามประมาณเหมือนคล้ายๆกับไอ้รหัสอาคาอิตูนะครับผมถึงแม้รหัสอาคาอิตูกูจะมองว่าแม่งเท่กว่าอยู่ดีเฮ้ยแม่งเท่กว่าจริงๆนะเว้ยรหัสอาคาอิตูรหัสนี้แม่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยกูแต่งตัวอะไรของกูก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยๆนะกูก็คิดว่าเออก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าสมมติอาคาอิตูกูไม่โดนแบนกูก็คงไม่มานั่งตามหารหัสกูหรอกเอออย่างน้อยแบบว่ามีเรื่องร้ายมาก็มีเรื่องดีให้กูชื่นใจบ้างแล้ววะรู้สึกตอนแรกนะครับผมที่ผมโดนอาคาอิตูแบนไปอีกกูนี่แบบอือหืออยากจะเลิกทำ YouTube เลยทีเดียวเชียวอยากจะเลิกเล่น Roblox ไปเลยเว้ยรู้สึกแบบว่ามันไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบอยากจะทำแล้วโอ้โหต้องมานั่งปั้นใหม่ตอนแรกกูก็ปั้นใหม่มาแล้วและตอนนี้กูยังจะต้องมาปั้นใหม่อีกกูท้อว่ะกูเหนื่อยเลยอะโอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับผมมี plan ว่าผมอยากจะทำไอ้รหัสสำรองปั้นขึ้นมาใหม่อีกรหัสหนึ่งนะครับผมเพื่อแบบว่าป้องกันเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้อาคาอิตู่ไปแล้วไม่มีรหัสสำรองแล้วนะครับผมโอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่อยากดู story ของไอ้รหัสสำรองนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยละกันนะครับผมว่าอยากดูครับพี่นะครับผมสำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้ว see you again นะครับ